ดั่งปาฏิหาริย์ พระพุทธรูปแกะสลักบามิยันในอัฟกานิสถานกลับมาอีกครั้งหนึ่งในองค์สีทองอร่ามเรืองรอง โครงการฉายภาพสามมิติของพระพุทธรูปบามิยันได้เริ่มต้นขึ้น โดยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญต่างๆมาร่วมในโครงการด้วย โครงการได้ฉายภาพพระพุทธรูปทั้งหมด 2 วัน วันละ 10 กว่าชั่วโมง โดยมีผู้คนราว 150 คนได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการกลับมาของพระพุทธรูป พระพุทธรูปบามิยันเคยยืนทอดสายตามองเหนือหุบเขาบาบิยันตอนกลางของประเทศอัฟกานิสถานมาเป็นเวลานานถึงกว่า 1,500 ปี ทว่าในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2544 กลุ่มตอลิบันได้ใช้ระเบิดไดนาไมต์ทำลายอันตรธานไปจากหน้าผาหุบเขาบามิยัน และกลุ่มตอลิบันก็ได้ล่มสลายในเวลาต่อมา แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อบาบิยันเป็นอย่างยิ่ง ณ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา พระพุทธรูปแกะสลักแห่งหุบเขาบาบิยัน ที่ชาวไทยมักเรียกว่าหลวงพ่อบามิยัน ดูดังได้กลับมาปรากฏกายสว่างเรืองรองณหุบเขาบามิยัน คู่รักมหาเศรษฐีจากแดนมังกร จางชินหวี และเหลียงหง ทุ่มเงินราวกว่า 3.7 ล้านบาท เพื่อฉายภาพพระพุทธรูปบามิยันเป็นภาพสามมิติสีทองงามอร่าม ณช่องเขาบามิยัน ด้วยเทคโนโลยีการฉายภาพสามมิติที่เรียกกันว่าโฮโลแกรมเพื่อระลึกถึงการพังทลายของพระพุทธรูปแกะสลักองค์นี้ที่ถูกรัฐบาลตาลิบันแห่งอัฟกานิสถานสั่งให้ระเบิดทำลายเมื่อ 14 ปีที่แล้ว อันที่จริงความคิดในการฉายภาพสามมิติของพระพุทธรูปบาบิยันนั้น เดิมเป็นความคิดของศิลปินชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าฮิโรยามากาตะตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2548 ที่ผ่านมา แต่องค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกยังไม่มั่นใจในเทคนิคการฉายภาพของเขาจึงไม่อนุญาต เนื่องจากเกรงว่าจะสร้างความเสียหายแก่ช่องเขาเก่าแก่แห่งนี้ และเมื่อสามีภรรยาคู่นี้ได้ยินเรื่องราวของศิลปินแดนอาทิตย์อุทัยจึงได้เกิดแรงบันดาลใจ เนื่องจากทั้งคู่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการฉายภาพสามมิติ และมั่นใจว่าไม่สร้างความเสียหายให้แก่โบราณสถานแห่งนี้ โครงการฉายภาพสามมิติพระพุทธรูปบามิยันจึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆมาร่วมในโครงการด้วย โครงการได้ฉายภาพพระพุทธรูปทั้งหมด 2 วัน วันละ 10 กว่าชั่วโมง โดยมีผู้คนราว 150 คนได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการกลับมาอีกครั้งของพระพุทธรูปแกะสลักแห่งช่องเขาบามิยัน ชาวบ้านคนหนึ่งในละแวกนั้นได้กล่าวว่า แม้การฉายภาพจะไม่สามารถแทนที่พระพุทธรูปที่ถูกทำลายไป แต่ช่วยย้ำเตือนว่า ท่านยังไม่ได้ลบเลือนไปจากความทรงจำของผู้คน สำนักข่าวสถานีโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนหรือ CCTV รายงานว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ คู่รักมหาเศรษฐีได้บริจาคอุปกรณ์ในการฉายภาพให้แก่หน่วยงานดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของบามิยัน โดย กล่าวว่านี่คือของขวัญที่ชาวจีนมอบให้กับชาวอัฟกานิสถาน และมีเงื่อนไขว่า หน่วยงานจะต้องจัดฉายภาพต่อไปในเดือนมีนาคมของทุกปี จากข้อมูลทางวิกิพีเดีย ได้ระบุว่าพระพุทธรูปแกะสลักบามิยันในอัฟกานิสถานนี้สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 10 เป็นพระพุทธรูปศิลปะกรีกโบราณ2องค์ โดยองค์หนึ่งมีความสูงกว่า 53 เมตร และ 35 เมตร มีอายุเก่าแก่ราว 1,500 ปี ได้รับการยอมรับเป็นพระพุทธรูปแกะสลักฝาผนังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต่อมาถูกรัฐบาลตอลิบานที่เคร่งในศาสนาแบบสุดโต่งระเบิดทำลายในเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2544 โดยให้เหตุผลว่ากฎหมายไม่อนุญาตให้บูชาเคารพ และนำมาซึ่งเสียงประณามจากผู้คนทั่วโลก ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนพระพุทธรูปแห่งนี้ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเมื่อปีพ.ศ. 2546 องค์การยูเนสโกได้เข้ามาอนุรักษ์พื้นที่ สามารถประติดประต่อชิ้นส่วนพระพุทธรูปองค์เล็กกว่าที่หลงเหลืออยู่ให้ประดิษฐานอยู่ในโพรงหินทรายได้สำเร็จ แต่สำหรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นั้นไม่เหลือชิ้นส่วนให้นำมาประติดประต่อได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นองค์การยูเนสโกจะต้องใช้เวลา 2 ปีกว่าจะฟื้นฟูสถานที่ที่เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้สำเร็จจนได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ เรายังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจไว้ให้คุณได้ติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ